สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมช่องแม่ศรีนวลชวนไป วันนี้วันหวยออกวัน คนจนที่ก็รอคอยกันมา ส่วนใหญ่ก็จะมีเศรษฐีเกิดขึ้นทุก15 16 วัน ของเดือน นี่ครับ นี่ครับก็บอก ให้เลข5มาครับให้เลข5มา <laughs> ให้เลข5มาใช่ไหมวันนี้54 วันนี้งวดนี้ใครจะโชคดี
มา 54 84 นี่มันอั้นนะ
แต่ที่แน่ๆคือเรามีหมูปิ้งให้กิน
หมูปิ้งแน่นอนใช่ไหม
นี่หมูปิ้งหมูย่างให้กินไม้ละ5 บาทนี่ครับ
5 บาทจ้า
หมูย่างไม้ละ5 บาทน้ำจิ้มแจ่วรสเด็ดนี่มีบาร์โค้ดให้สแกนด้วย
ใช่
นี่ครับดูสีหน้า ว่าได้ก็น้ำลายไหล นี่ครับเดี๋ยวเรามากินกันดีกว่าเดี๋ยวผมจะพาให้ท่านผู้ชมไปดูที่พึ่งของคนจน ทุกวันที่ 1และที่16นี่ครับมันมีอยู่ตรงนี้ โชคใครโชคเข้าข้างก็ ถือว่าโชคดีไป ที่พอจะได้ มีเงินมีทอง มาหมุนเวียนในครอบครัวเพราะเศรษฐกิจแบบนี้มันน่าจะ ได้แบบนี้แหละมาจุนเจือครอบครัวเพราะทำงานบางทีไม่พอค่าใช้จ่ายไม่พอ นี่ครับ ที่ผมถ่ายให้ดูที่ไกลๆนี่ครับที่พึ่งพา คนยากคนจนอย่างพวกเรา ถ้างวดไหนเข้าก็โอเค แต่ถ้างวดไหนไม่เข้าก็ถือว่าเอาใหม่ <laughs> อันนี้คือผมถ่ายให้ดูบริเวณ ในซอยบ้านเอื้ออาทรลาดกระบังฮะเนี่ยเป็นที่พึ่งพายามยากของคนยากคนจน ทุกวันที่1และ16ก็ จะได้พึ่งพา อาศัยได้ถ้าเกิดมันเข้าก็เป็นไปตามที่คาดแต่ถ้าไม่เข้าก็ไม่เป็นไร ถือว่าโชคยังไม่มีก็เอาใหม่ แต่ที่แน่ๆเรามากินหมูปิ้งกันดีกว่า ท่านผู้ชมเรามากินข้าวเหนียวข้างทางกันดีกว่าข้าวเหนียวหมูปิ้ง
เจ้าไม่ต้องเอาข้าวไม่ต้องเอาตังค์ไปเลย
ข้าวเหนียวหมูปิ้งเอาข้าวเหนียวมา1ห่อก่อนนี่ข้าวเหนียวหนึ่งห่อ
เดี๋ยวให้ยูโรไปซื้ออยู่
ข้าวเหนียว ยังอุ่นๆอยู่เลย นะครับ เอามากินข้าวเหนียวกินหมูปิ้งข้างทาง วันนี้วัน หวยออก <laughs> เรากินอะไรง่ายๆสบายๆรวดเร็ว ไม่ต้องไปวุ่นวายและมากมาย ว่าแล้วก็กินข้าวเหนียว <laughs> มีสาวๆมองหน้าด้วย <laughs> คนอยู่ข้างทาง หมูปิ้ง
หมูปิ้งเลย หมูปิ้งอร่อยอร่อย
หยิบเอาเลย
อร่อยไหมอ่ะ
นะมา5 บาทเขาอร่อย
บาทเยอะด้วยนะบอกเขา
อร่อย
5 บาทเยอะด้วยนะบอกเขา เอาอะไรน้ำจิ้มดิ ไป น้ำจิ้มนี่เด้อ
ไม่จริงไม่ต้องจิ้มจิ้มก็อร่อยแล้ว
น้ำจิ้มไม่เผื่อก็ชอบกินน้ำจิ้มเนาะ
เขามีน้ำจิ้มให้ด้วย
น้ำจิ้มแจ่วนะ
ไม่จริงไม่ต้องน้ำจิ้มจิ้มก็อร่อยแล้ว
น้ำจิ้มแจ่วนะ บางที่เขาไม่มีให้เราเนาะ
ผมว่าไม่ต้องจิ้มก็อร่อย
บางคนก็ชอบจิ้มเลย
เดี๋ยวจะลองจิ้มดูแต่ที่แน่คือควันเข้าตา <laughs>
แกใครนั่งอ่ะ
เดินไปเดินมาควันเข้าตา
หนูลมไงหนูลมหนูลมไปซื้อข้าวเหนียวหนูอยู่
ที่ไหน
ฝั่งนั้น
ฮะ
ที่ร้านอิสลาม
ฝั่งนู้นเหรอ ร้านไหน
ที่ขายหมูย่างที่ขายปีกไก่ทอดยังไง ที่ร้านนี้กลัวเขาไม่ขายนี่
ท่านผู้ชม ร้อนๆอร่อย อร่อย มันเหมือน ร้านหมูปิ้งก็
ไม่ขายเหรอ
เขาเรียกอะไร
ขายที่ไหนกันวันนี้วันจันทร์
ร้านยืนกินข้างทาง
อย่างนั้นน่ะ
ร้านยืนกินข้างทางก็เหมือนกับ
ยายไปซื้อหนูหน่อย
คนทั่วไป
ที่ไหน
ข้างทางจริง นุ่นดูเจ้าหน้าที่เขา กวาดถนนอยู่ฝั่งนู้นเห็นไหม
ทำไมเจ้านี่ไปซื้อร้านลาบอ่ะ
นู่นอยู่ แต่เสื้อสีชมพู
ของ
ของก็ยังเยอะเขาไม่ขายหรอกข้าวเหนียวยันนี่น่ะ
ร้านหมูปิ้งข้างทาง
ไม่มีแล้วเหลือไม่อยากกินน้อยแล้วเหลือปลาเป็นตัวแล้ว
อร่อย
มันจะขายหรือเปล่า
ต้องไปตลาดแล้ว
ตลาดเจอแต่ไม่ได้สั่งไปตลาดหรือสั่งปลาพันหมู ลืมไป
เราก็เดินไปกินไปเพราะมันข้างทาง มันไม่มีเก้าอี้นั่ง
ของเขาไม่ไปที่วันนี้ตลาดเพิ่งมา
หมูปิ้งข้างทางทั้งทีข้างทาง
ไม่ไปใจข้าว ไม่รู้แก
ห่อหนึ่งก็ อยู่ท้องเลยนะ
นี่ร้อนๆเนี่ย
ไม่ไปตลาด
นะครับว่า ร้อนๆขึ้นมาร้อน
ลูกอย่าเป่านะ
ๆ นะครับบอกว่ากระเป๋านะ กระเป๋าก็ลวกลิ้นเดี๋ยว
เป่าไม่ได้นะคะ เอากี่ไม้คะ
ร้อนนุ่ม ลูกค้ามาซื้อ
ข้าวเหนียวหมดแล้วลูก ข้าวเหนียว ร้านหมูกับซื้อร้านส้มตำได้ไหมอ่ะ
มีลูกค้ามาซื้อกำลังขายดิบขายดี แต่ข้าวเหนียวหมดฮะเหลือแต่หมู อือหือ
ห้าไม้เหรอ
อืม อร่อย แล้วข้าวเหนียวไปไหนหมดอ่ะ
หมดแล้วค่ะ มีแต่หมูเอาน้ำก่อนไหม
โอ้โห มีแต่หมูครับเหนียวข้าวเหนียวหมดแล้วอือหือ
ออส
อือหือ
ไปซื้อข้าวเหนียวหน่อยดิ
ของข้าวอร่อย คลิปนี้กิน หมูข้าวเหนียวปิ้งข้างทางอร่อยครับหมู่บ้านเนื้อทอยคลิปนี้ก็ไปเท่านี้
ไม่ยายฟัง
ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าชอบก็กดติดตามให้ผมด้วยครับครับ ลูกค้ามาซื้อมีแต่หมูปิ้งข้าวเหนียวหมด <laughs>